กำแพงพิมพ์ใจ อดีตดาวดัง เจ้าของเพลงสุดไพเราะที่ดังกระฉ่อนวงการลูกทุ่ง ดังมากๆในปี 2514 ถึงปี 2515 เช่นเพลงความผิดหวังยังคอยฉันอยู่
สิ่งหนึ่งที่รอคอยฉันอยู่คือความผิดหวัง ความผิดหวังครั้งใหม่
อย่าเอาความช้ำมาซ้ำฉันเลย
อย่าเอาความช้ำมาซ้ำฉันเลยแม่คุณคุณหู ฉันกลัวฉันกลัวแล้วใจหล่อน
และที่ใดมีฉันที่นั้นไม่มีเธอเป็นต้นกำแพงพิมพ์ใจมีชื่อจริงว่าเกษมโอ่งเจริญมีชื่อเล่นว่าหนูเกิดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม ปี 2486 ที่ตำบลบางไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราคุณพ่อชื่อแหลวคุณแม่ชื่อกี้โอ่งเจริญมีพี่น้อง 9 คนเด็กชายเกษมเป็นคนสุดท้องทางบ้านมีอาชีพทำนาฐานะยากจนจึงได้เรียนจบแค่ชั้นป.4 ที่วัดหัวสวนเขาชอบร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ 14-15 ปีมีเวทีประกวดที่ไหนแถบ8ริ้วและใกล้เคียงเป็นต้องไปร่วมประกวดด้วยเสมอและมักจะคว้ารางวัลที่1มาอยู่ไม่ขาดเพลงเก่งเพลงเด็ดที่เขาร้องได้ดีและใช้ประกวดกวาดรางวัลมาเวทีแล้วเวทีเล่าคือเพลงคนนอกสังคมของคำรณสัมบุญนานนท์และเพลงรอยไถแพรของก้านแก้วสุพรรณต่อมาเขาได้บวชและกล่าวว่าจะบวชไม่สึกแต่ก็จำเป็นต้องสึกเพราะจับได้ใบแดงคาผ้าเหลืองจึงต้องสึกไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่2 ปีเรื่องดีมากอย่างหนึ่งในจุดนี้ก็คือชีวิตทหารช่วยให้เขาร้องเพลงได้เก่งขึ้นเพราะครูฝึกจะชอบให้เขาขึ้นไปร้องเพลงทุกครั้งที่มีงานในกองร้อยเช่นงานเลี้ยงงานวันเกิดงานฉลองยศตำแหน่งต่างๆปลดจากทหารก็กลับมาช่วยครอบครัวทำนาที่บ้าน8ริ้วครั้งหนึ่งวงดนตรีสมานมิตรเกิดกำแพงซึ่งช่วงนั้นกำลังดังเปรี้ยงปร้างจากเพลงยอมตายเพราะพ่อตาแม่เตยหนามคมได้ยกวงไปทำการแสดงในงานลอยกระทงที่วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราคืนนั้นมีการประกวดร้องเพลงด้วยหนุ่มเกษมย่อมไม่พลาดโอกาสงามๆที่มาเยือนถึงถิ่นจึงไปสมัครกับเขาด้วยผลการตัดสินปรากฏว่าเกษมได้รางวัลชนะเลิศสมานมิตรจึงรับเขาเข้าเป็นนักร้องในวงจากนั้นไม่นานก็ได้ร้องเพลงบันทึกเสียงเพลงแรกในเพลงหมู่เฮากรรมกรและอีกเพลงที่อัดพร้อมกันคือเพลงหมอนวดจ๋าซึ่งเขาแต่งเองทั้งสองเพลงหัวหน้าสมานมิตรตั้งชื่อนักร้องให้เขาว่า SK เกิดกำแพงโดย S ย่อมาจากสมานมิตร K ย่อมาจากเกิดกำแพงนั่นเองต่อมายุพินแพรทองนักร้องในวงสมานมิตรได้ย้ายออกไปตั้งวงเป็นของตัวเองร่วมกับวิเชียรลูกราชบุรี SK เกิดกำแพงจึงย้ายตามไปอยู่ด้วยหลังจากที่ยุพินแพรทองโด่งดังจากเพลงเนื้อหอมของครูไพบูลย์บุตรขันซึ่งเป็นเพลงที่แก้กับเพลงเสียงหวานที่ร้องโดยรุ่งเพชรแหลมสิงห์รวมทั้งเพลงอื่นๆยุพินแพรทองก็ได้พา SK เกิดกำแพงไปแนะนำฝากเนื้อฝากตัวกับครูไพบูลย์บุตรขันด้วยครูไพบูลย์เห็นเขาเสียงดีและมีรูปร่างใหญ่โตแข็งแรงจึงตั้งชื่อให้เขาใหม่ว่ากำแพงพิมพ์ใจ เขาเที่ยวไปหาครูไพบูลย์อยู่บ่อยๆท่านบอกว่าจะแต่งเพลงให้เขาร้องสัก 2-3 เพลงแต่ครูไพบูลย์ก็ด่วนจากไปเสียก่อนเขาจึงไม่ได้ร้องเพลงจากปลายปากกาของครูผู้ตั้งชื่อนักร้องให้เขาใหม่อย่างไรก็ดีชื่อที่เป็นมรดกที่ครูไพบูลย์บุตรขันตั้งให้กลายเป็นชื่อมงคลที่ในเวลาต่อมาทำให้ชื่อเขาเป็นที่รู้จักที่วงดนตรียุพินแพรทองเขาได้รู้จักสนิทสนมเป็นเพื่อนรักกับเนาอนุรักษ์นักฝันอีกคนหนึ่งที่อยากเป็นนักร้องแต่มีฝีมือดีด้านแต่งเพลงเนาอนุรักษ์ชอบลูกคอและลีลาการร้องของกำแพงจึงลองแต่งเพลงให้เขาร้องและอัดเสียงกันเองที่ห้องอัดกมลสุโกศลลงทุนเพียง 4-5,000 บาทปรากฏว่า4เพลงแรกที่อัดได้แก่เพลงความผิดหวังยังคอยฉันอยู่อยากผ่าหัวใจอย่าเอาความช้ำมาซ้ำฉันเลยและที่ใดมีฉันที่นั้นไม่มีเธอดังเปรี้ยงเดียว3เพลงรวดเพลงความผิดหวังยังคอยฉันอยู่กลายเป็นเพลงสร้างชื่อให้กับกำแพงพิมพ์ใจขึ้นมาทันทีพอมีเพลงติดหูแฟนเพลงกำแพงพิมพ์ใจกับเนาอนุรักษ์จึงแยกตัวมาทำวงกันเองโดยเปิดวงครั้งแรกที่โรงหนังโอเดียนรังสิตและจัดรายการวิทยุควบคู่ไปด้วยมีนายห้างประจวบจำปาทองเป็นผู้ออกค่าสถานีให้กำแพงพิมพ์ใจได้สร้างผลงานดีๆไว้ในวงการอีกหลายเพลงเช่นฉันถูกรีไทาย CMC ใบที่13หล่อกว่าใครซอยเดียวกันบัญชีรักลวงไม่มีคำว่าลาก่อนคนกวาดถนนเสียงเพลงเรียกรักเทวดาอยู่ไหนรักเหมือนโคถึกเป็นต้นเขาทำวงดนตรีอยู่ 4-5 ปีก็ไปต่อไม่ไหวหลังจากยุบวงก็หันมาร้องเพลงกับวงดนตรีจำปาทองตระเวนแสดงช่วงเสาร์อาทิตย์อยู่ 4 ปีเต็มๆจากนั้นก็มาช่วยกรุงศรีวิไลทำวงซุปเปอร์ลูกทุ่งอยู่ราวๆปีกว่าก็รู้สึกเบื่อวงการเลยกลับไปอยู่บ้านที่8ริ้วช่วงนั้นบรรดาพี่ๆของเขาเห็นว่าเขาไม่ร้องเพลงแล้วเลยแบ่งแม่พันธุ์หมูมาให้คนละตัว2ตัวเขาทำแม่พันธุ์หมูอยู่3ปีก็หันมาเลี้ยงหมูขุนเพราะขายได้ไวและได้เงินดีผ่านไปหลายปีเขามีหมูในเล้าราวๆ 2,000 กว่าตัวเรียกว่าลาจากวงการเพลงก็หันมาเป็นพ่อค้าหมูซึ่งราคาขายเดินหน้าอย่างเดียวก็ว่าได้ทำให้เขามีรายได้หมุนเวียนเข้าบ้านเดือนละเป็นล้านแม้ต้องจ่ายค่าคนงานหลายคนค่าอาหารหมู 2,000 กว่าตัวต่อเดือนแต่หากลบแล้วรายได้ก็มากโขเป็นหลายเท่ากว่าตอนร้องเพลงกำแพงพิมพ์ใจในวัยหนุ่มใหญ่จึงเป็นผู้พอมีพอกินเป็นผู้มีอันจะกินมีที่ดินกว่า100 ไร่เป็นมรดกจากพ่อแม่บ้างซื้อเองบ้างเขาบอกว่าจากราคาเดิมที่ซื้อมาไร่ละ 2-3,000 บาทเวลาผ่านไปราคาที่ดินทะยานขึ้นเป็นไร่ละ 3-4 ล้านบาทแต่เขาก็ไม่ขายเก็บไว้ให้ลูกๆจึงนับว่ากำแพงพิมพ์ใจผันตัวจากนักร้องลูกทุ่งมาเป็นเจ้าของฟาร์มหมูได้อย่างรุ่งเรืองรุ่งโรจน์สามารถส่งลูกทั้ง5คนให้ศึกษาเล่าเรียนจนจบปริญญาตรีปริญญาโทและมีงานทำเป็นหลักเป็นฐานมั่นคงทุกคนเป็นคุณพ่อที่ดีที่คนในวงการลูกทุ่งและคนทั่วไปควรเอาเป็นแบบอย่างอย่างไรก็ดีสัจธรรมชีวิตนั้นอยู่กับทุกคนแทบทุกฝีก้าวปี 2547 กำแพงพิมพ์ใจป่วยเป็นโรคหัวใจจนถึงกับช็อกหัวใจหยุดเต้นคุณหมอต้องปั๊มหัวใจให้ฟื้นขึ้นมาหลังจากทุเลาแล้วก็ย้ายไปอยู่กับลูกสาวคนที่2ที่จังหวัดชลบุรีแต่ช่วงหลังๆมีอาการท้องอืดบ่อยกินยาก็ไม่ดีขึ้นวันที่ 14 กรกฎาคม ปี 2547 จึงให้คุณหมอที่โรงพยาบาลสมิติเวชจังหวัดชลบุรีตรวจอย่างละเอียดก็พบว่ามีเนื้องอกที่ตับทั้งสองข้าง 3 ก้อนมีขนาด 7 เซนติเมตร 3 เซนติเมตรและ 2 เซนติเมตรหลังจากทราบต้นเหตุของการป่วยร่างกายของอดีตดาวดังก็เริ่มทรุดลงน้ำหนักลดลงเรื่อยๆคุณหมอจากโรงพยาบาลสมิติเวชจึงทำเรื่องส่งตัวเข้ารักษาต่อที่โรงพยาบาลจุฬากรุงเทพเข้าออกโรงพยาบาลจุฬาอยู่หลายครั้งครั้งล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม ปี 2554 เวลา 15 นาฬิกาภรรยาและลูกๆได้พากำแพงพิมพ์ใจส่งโรงพยาบาลจุฬาอีกครั้งหลังจากเห็นมีอาการเหนื่อยหมดแรงและมีอาการไม่ค่อยสู้ดีครั้งนี้ถือว่าอาการหนักมากแล้วคุณหมอทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าการรักษาตามอาการเพราะเชื้อมะเร็งได้ลุกลามไปทุกส่วนของร่างกายแล้วหมอบอกว่าเป็นมะเร็งตับขั้นสุดท้ายและก้อนใหญ่สุดนั้นเป็นตัวปัญหากับคนไข้มากผู้สื่อข่าวได้ไปพูดคุยกับกำแพงพิมพ์ใจขณะนอนอยู่บนเตียงและถามถึงอาการป่วยเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาและขาดหายเป็นห่วงๆว่าอาการไม่ดีขึ้นปวดที่ท้องมันจุกๆหมอบอกรักษาตามอาการกินน้ำได้อย่างเดียวขอบคุณที่ยังนึกถึงนักร้องเก่าคนนี้ในที่สุดหมอได้ให้ยาชนิดแรงเพื่อให้ต่อสู้กับเชื้อมะเร็งโดยคุณหมอบอกกับลูกและภรรยาว่าภายใน 3-4 วันนี้จะเป็นการชี้วัดถึงชีวิตของอดีตนักร้องชื่อดังว่าจะเอาชนะโรคร้ายได้หรือไม่ท่ามกลางความห่วงใยกังวลของญาติมิตรครอบครัวและคนในวงการที่ทราบข่าวต่างลุ้นและภาวนาให้กำแพงพิมพ์ใจมีอายุยืนยาวออกไปแต่ปาฏิหาริย์ก็ไม่เกิดขึ้นพอถึงวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2554 เวลา 14:15 น.กำแพงพิมพ์ใจก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบที่ตึกพร้อมพงษ์ห้อง 208 พิเศษชายโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ด้วยโรคมะเร็งตับขณะอายุได้ 64 ปีกับ 2 เดือนนี่คือตำนานนักสู้ที่ผ่านทั้งความแร้นแค้นลำบากยากจนผ่านความโด่งดังสร้างชื่อผ่านความรุ่งโรจน์ร่ำรวยและผ่านความป่วยไข้ตายจากเป็นชีวิตที่เปี่ยมสีสันและเป็นชีวิตที่ฝากผลงานเพลงฝากผลงานชีวิตที่ทรงคุณค่าให้พวกเราได้ฟังเพลงเพราะๆและได้เรียนรู้วิถีชีวิตของเขาไปด้วยขอบคุณมากครับคุณอากำแพงพิมพ์ใจขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงและนิตยสารราชาเสียงทองฉบับเดือนสิงหาคมปี 2540 ขอบคุณมากครับ